ไข่เจียวข้าวไข่เจียว อร่อย อร่อยไหมครับ อร่อยไหม อ่ะไม่ไปมองกล้องเขานี่กินข้าวเนี่ยอ่ะ อุ้ยทำไมทำเลอะจังเลย ช่างภาพก็ไม่ค่อยมีฝีมือเท่าไหร่หรอก อร่อยไหมครับ อร่อยไหมลูก อ่ะไข่เจียวอ่ะไข่เจียวอีกแล้ว อ่ะอ่ะพี่ดิกก็มาเดี๋ยวแบ่งพี่ดิกด้วย อ่ะพี่ดิกกินนี่อ่ะ อ่ะดิกกินนี่นี่นี่กินนี่ไม่ต้องมาเก็บกิน เอาไม่แบ่งพี่เขาเนาะ
เออไปไม่ถึงเออไปไม่ถึง
<laughs> จะไปแย่งพี่เขาทำไมนะของพี่ อร่อยไหม อร่อยไหมอร่อยอ่ะอร่อยอ่ะอ่ะกิน แบ่งพี่ดิกด้วย
มองกล้องใกล้ไร
เอ้ามาแล้วเหรอ กินข้าวยัง กับอะไร ฮะ อะไรนะ คุ้นเชียง ป้าดมาสวยแต่ทุกมือนี่คุณลำพ้น ไปได้เสียตัวนี้มาแต่ใจ
กรุงเทพ
เก๋ ขอบคุณ
เด็กโตวะ แล้วก็คนที่แต่ก็มี
สวยโพดโพนะคะ
แล้วพี่มาแล้ว พี่มาแล้วพี่ชูมาแล้ว
กินอะไรอ่ะ
หลงกินข้าวไข่เจียวครับ พี่ดิกก็มากินด้วย
สองนาทีแล้วนะ
แบ่งพี่ดิกด้วยนะหลงอ่ะ
สองนาที
โอเค โอเคแล้ว